ตอนนี้สร้างเพิ่นก็ก่อเบื้องนี้ก่อนบล็อกหนึ่งเนาะเบื้องน่ะสี่เนาะแล้วเพิ่นก็สิเทคานเนาะ โดยก่อแล้วแล้วเทคานแล้วแล้วเฮาก็สิตีไม้ละแนงใส่เนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เฮาซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะแต่ว่ายังบ่พอเนาะพี่น้องเนาะโดย ยังสิซื้อตื้มอยู่เนาะ อ่านางเอกฮะอยู่ไสเนาะนางเอกฮะนี่เนาะ
คือคุดออกมาคือบ่เอาหมองเก่า
โดย สิเฮ็ดกระท่อมใหม่ซอยเพิ่นเนาะมื้อนี้เพื่อเฮ็ดให้สร้างมานอนเนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ดเฮือนปะนางแล้วเพิ่นสิมานอนอยู่พี่เนาะก็เลยพากันเฮ็ดกระท่อมใหม่เนาะโดย กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมื้อนี้ทางสร้างบ้านป้าอุบลกะ กำลังใส่ วงกบประตูเนาะ เพิ่นก็สิก่อตาม ขอบอันนี้มันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่เฮาสิใส่ไม้ละแนงเนาะทางห้องน้ำสะดวงก็สิใส่ไม้ละแนงคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาบ่ได้ใส่ช่องลมเนาะเพราะว่า มื้อน่ะสะดวกซื้อก็บ่ได้ซื้อช่องลมเนาะเฮาว่าสิใส่ไม้ละแนงเอาเนาะ เพื่อให้อากาศมันปลอดโปร่งเนาะสบายดีแม่
สบายดี
โดย สบายดีเด้อสั่งเด้อ รดน้ำหมาโปน แล้วเพิ่นก็สิใส่วงกบห้องน้ำเนาะ ตอนนี้ใส่วงกบประตูใหญ่ก็ ประตูเฮือนครัวเนาะโดย อะถ้วยได้ไหมตัก ออกไปเมื่อกี้นี่ออกไปนอกก็ว่าสิซื้ออันไม่ค่อยมาเนาะ <laughs> ก็บ่ได้ซื้อ ลืมนะพี่น้องเนาะ ว่าสิมาปัดขี่ปูนออกเนาะ แล้วก็ขี่อันนี้ออก
น้ำมันจะสามมันคือลา บ่อนบอกกับพ่อถอยเนาะ
ขาดขึ้นหรือว่าเรื่องมันก็ขึ้นเลย ขาขาดขึ้นขึ้นว่าไง
บ่แม่น
แม่นเขา
บ่แม่นเขาตอกไม้บ่
แม่นเขาอัน มั่งเงินนั่นน่ะบ่ มั่งเงินน้อยเขาน่ะ เขาตั้งเท่าดินขึ้นน่ะ ตอนแรกได้เทประสานที่
เอ้ยแอง
เทคานนี่บ่
เฮ้ยเฮ้ยดอก ไม่พอแบบมัน แป้นบุกพอ
บ่พอก็ซ้ำแป้นเฮามีและแป้นอันนี้นี่
ที่ทำแป้น ที่ทำบอก
แป้นเทคานเฮานี่แหละ
มันไหนมันบุกพอ
เอาไปทีละคานก่อน
มาท่านแล้ว
ปูนเฮากัน มีหกสอบบ่เมื่อวาน เทคานพออยู่บ่ไอ้ทิง
ยัง
ปูนหกสอบ
พอเดี๋ยวน้อยเดียวนึงพันหนึ่งพันน้อยเดียวนึง
พอเนาะ
มันพันหนึ่ง
เพิ่นก่อห้องน้ำอีหยังนี่คันสาบแล้วบ่พอเนาะ
อืม
สาบนี่ต้องได้ซื้อเพิ่มนี่นี่สาบปูน พอปูนเฮาเหลือแต่หาสอบเนาะตอนนี้ เผื่อเทคานเผื่อหยังอีกบ่พอ ตอนนี้สร้างเพิ่นก็ก่อเบื้องนี้ก่อนบล็อกหนึ่งเนาะเบื้องละสี่เนาะแล้วเพิ่นก็สิเทคานเนาะ โดยก่อแล้วแล้วเทคานแล้วแล้วเฮาก็สิตีไม้ละแนงใส่เนาะ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เฮาซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะแต่ว่ายังบ่พอเนาะพี่น้องเนาะโดย ยังสิซื้อตื้มอยู่เนาะ
มันแรงเลยเองเนี่ย
ห้องน้ำเฮาก็ยังบ่แล้วเนาะวงกบก็ยังบ่ได้ใส่ เดี๋ยวแล้วอันนี้สร้างเพิ่นจังสิเฮ็ดให้เนาะ เพิ่นว่าถ้าเฮาอันนั้นก็เข้าป่าก่อนเนาะเพิ่นว่า <laughs> ถ้าเฮาปวดหนักปวดเบาบ่
เป็นสองมือสามมือแล้ว
บ่เกินสองมื้อสามมื้อพุ่นน่ะ เดี๋ยวเพิ่นก่ออันนี้ห้อมๆให้เฮาแล้วเพิ่นเทคานบาดเดียวแล้วเพิ่นจังสิก่อห้องน้ำให้นะ แดดเลยได้บัดนี้ แดดออกแล้ว เพราะว่าฝนสิตกแห้งได้เมื่อคืนนี่
ให้เรา
ข่อยนี่แหละผ้าดังอยู่ผ้าแม่เหลื่อมล่มพร้อมเมื่อคืนนะปุ้ย
ให้เว้า
ข่อยนอนรับแต่แปดโมงพอ โดยเนาะตอนนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเวียกซอยปะนางเนาะพี่น้องเพิ่นเนาะโดย
ตัวนั้นมันเป็นอะไร
มื้อนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดกระท่อมใหม่เนาะ สบายดีปะนางบ่รอด
ตามมันซื่อๆก็ได้ตลอด
สบายดี
มาดีในตลอด
สบายดี
โอ้ย <laughs> อ่านางเอกฮะอยู่ไสเนาะนางเอกฮะนี่เนาะ
คือคุดออกมาคือบ่มองเก่า
บอ ได้แหละ เอาเรื่อง
นางเอกอยู่พี่เด้อสบายดี
เอาไว้
โดย สิเฮ็ดกระท่อมใหม่ซอยเพิ่นเนาะมื้อนี้เพื่อเฮ็ดให้สร้างมานอนเนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ดเฮือนปะนางแล้วเพิ่นสิมานอนอยู่พี่เนาะก็เลยพากันเฮ็ดกระท่อมใหม่เนาะโดย มื้อนี้บาหลอดมาซอยเนาะ ซอยปะนางนำกับซอยสะดวงนำเนาะ
ผ้าอยู่ไส คือมาแล้วบ่ผ้า
เฮ็ดหยังอะนะ มื้อนี้สร้างเฮือนปะนางเพิ่นก็มาบากเสาให้ปะนางเนาะ เพิ่นน่ะ เพิ่นกำลังเลื่อยไม้อยู่ตอนนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นหญ้าที่หาเอามาแต่เตาถ่านเนาะสีมาปลูกกระท่อมให้สร้างเพิ่นเนาะ โดย เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นก็ได้
เก็บ
ตั้งเสาบ้านปะนางแล้วเนาะมื้ออื่นกันเนาะ
มันจะไปตีบ่ตลอดตัวนี้
มีสิ่งที่ ระดับนี้
เด้อ เห็ดให้มันไหลดิเด้อ ไหลแล้วเอาตัวนี้
เอาทางที่สูงลง
เออ เอาดอกยาวก่อน อันนั้น ผู้ดีบ่ทำ
มันมึงถอดแล้วนี่นะ
เอาเข้าไปเสีย
นี่ที่ถอดแล้วนี่
แบบนี้ก็ได้ตลอด โอ้ยเราหูจักเรื่องเราเป็นช่างเลย ว่านี่ที่มันรีบลงรีบลง รีบลงวะ
เดี๋ยว
บ่บอกก็ดีให้นั่งจับจะจำเนาะ
เลย บอกบอกก็บ่บอกเลย เดี๋ยวกูหมดปัญญาให้จับแล้วก็เมื่อยฮ้อนแดดก็ฮ้อน มาหาตัวอยู่พุ่นเลย โอ้ยใช้บ่ดีทางกะ
เห็นว่าทั้ง
ตั้งมัน
เออ ยังใครอยู่ยังกินหอดสั่ง เอ้า หมดทางไปได้ได้เห็นได้ได้มันก็บ่อยู่มันถามเขาเจ้าเบิ่งกันได้วะ ถามเห็นได้มันยังอยู่ เออ
จะได้ทองมันยังอยู่ทองมัน
จับก็เมื่อยจับเลย ไปมันแล้ว คนเฮาสิโง่ก็โง่อยู่เด้
สั่นโพด เผื่อค้อนเผื่อหยัง พุดคุ้มเนาะสาคีวไลเผื่อค้อน
เนี่ยแต่ก็เพิ่นบอกให้พูดบ่นได้
นี่นี่
เด้ละหมายอยู่
ถ้าว่าจะพูดคุณใหม่ ตัดที่ก้น
สึ่งอยู่ปะ จะตัดนะ
เอาตัวนี้ติบ่ละย่างบ่ตัวนี้ ไม่ตัวนี้
เหนื่อยเขาก็มี เหนื่อยเมื่อย
ยังเลยเนี่ย
อ่อนบ่ปะนาง
มาแม่
อ่อนเลยเนาะฝนตกเมื่อคืน
ยังไม่ใช่อะผลนะขี้ดินแห้งกว้างๆอยู่ว่าผลนะ ตัวอีกแล้วนี่นะ เมื่อกี้นี่มาอยู่อันห้องตารางของห้องผมก็ออกมาแล้วก็แดดมา มันย่าเห็นเรื่องอะไรแดดเลยได้ มันอยู่ในนะห้องหรออากาศดีดี จักสิตอบเนี่ยได้แล้วเนาะอยู่ตลาดมันห้องผม ผู้ว่าก็ยังงงเลย คุณเลิกแล้ว อ่ะปล่อย เขามีสื่อตี้ เอาบอกได้ เอาเลยเอาเลย
แพงบ่แพงเนาะ
แข็งอะไรเพิ่นว่าฝนตกอยู่ตกไม่ไฟวะ
แต่นี่ก็บ่ฮอด
เสีย เสียนี่ค่ะไปตั้งหวนเนาะ แอวอ่อนได้เสียมัน เด้งเนาะมันเด้งไปทางไหน
ไม่เอ็นก็เอ็นนะไม่
เอ็นมันเลยมันถึกต่อได้เลย
ครับ
นี่สิ เย็นแค่นะ แค่ อยู่อยู่ที่
ตอนนี้สร้างเพิ่นก็ซี่อันนี้อยู่เนาะ ซี่เสาเนาะซี่ใส่เหล็กซี่เทคานเนาะ
อ้าวฟันตีนี่
เอาเข้าว่าอยู่พวกกันมั้ย
นี่ได้ได้ไหม
อืม บ่อย่างอะยาโด นี่เมื่อวานนี่ไปจับดินมื้อนี้พัดย่าน
ปากมัน
ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังใส่เหล็กเนาะสิเทคานเนาะ ก่อขึ้นอีกจากก้อนหนึ่งเนาะทางข้างเบื้องประตู บัดนี้สะดวงก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมืองโฆษณาสะดวกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกในคลิปต่อๆไปเนาะโดย ขอบคุญขอบคุณแม่วิแม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ ช่วยเหลือป้าอุบล ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ เจริญในหน้าที่การงาน ไปมาทางใดขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อ โดย แต่คลิปนี้สะดวกสิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสะดวกกะสิไปซื้อแนวกินให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะสิไปหาซื้อของอยู่ของกินให้สร้างเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะเพื่อเพิ่นมีแฮงเฮ็ดเวียกต่อเนาะโดย